กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง DJCQ Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม SCUM นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมา บอกเทคนิคแล้วกันนะ เรียกว่าเทคนิคการงัดบ้านนะครับ ก็คือ อันดับแรกเลย มันจะมีกุญแจอยู่ 3 ประเภทนะครับ ที่ใส่ประตูนะ ประเภทที่ 1 ก็คือ เรียกง่ายๆก็คือกุญแจ basic นะครับ basic ก็คือกุญแจสนิมหรือกุญแจไม้นั่นเอง ที่เรียกกันตามภาษาชาวบ้านนะครับ นี่ครับก็คืออันนี้ ส่วนอันที่ 2 ก็คือ กุญแจเงินนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะมีความหนาแน่นมากกว่ากุญแจไม้ อีกเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือ ระดับนี้ก็ งัดยากกว่ากุญแจไม้อะครับ เอาง่ายๆ แล้วก็อันดับที่ 3 ก็คือกุญแจทองนะครับ อันดับสูงสุดของกุญแจ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนงัด ไม่เรียกว่าสอนดีกว่า เรียกว่ามาบอกเทคนิคแล้วกัน ทริคดีๆนะ ก็คือให้ทุกคนไปฝึกฝนเอานะครับ ส่วน อันนี้ สำหรับผู้ที่อยากจะลองงัดนะครับ ฝึกงัดก็คือเรามีอันนี้มันจะไม่เปลืองของถ้าเราคราฟตัวนี้มานะครับ นี่ lockpick bow นะน่าจะ bow นะ bow <laughs> ไม่ใช่นะท่านผู้ชม ก็คือตัวนี้ครับมันสามารถเอามาคราฟได้เรามีกุญแจ อันหนึ่ง screwdriver หนึ่งอัน แล้วก็ lockpick หนึ่งอันนะเราสามารถมาอันนี้ได้เห็นไหมครับเนี่ย นี่เราก็เลือกได้เลยเห็นไหมครับ อันนี้คือผมก็สาธิตให้ดูนะครับ ส่วน lockpick มันก็มีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ เรียกกันง่ายๆก็คือ lockpick ธรรมดา อันนี้ก็คือ lockpick basic ส่วน lockpick ตัวนี้ก็คือ lockpick medium นะครับ ก็คือเป็น lockpick ที่ แข็งกว่า basic basic เห็นสังเกตไหมครับว่ามันจะมีแค่1 1/1 ส่วน medium ก็จะมี4/4 ส่วน Advanced ก็จะเป็น6/6 ความแตกต่างเหรอครับ 3 อันนี้แตกต่างกันยังไง เท่าที่สัมผัสมานะครับ ก็คือตัว Advanced เนี่ยมันก็จะแข็งกว่าตัว Basic แข็งกว่าตัว Medium Medium ก็จะแข็งกว่า Basic Basic นี่คืออ่อนสุดเลยก็คือหักง่ายที่สุด ประมาณนี้ครับ ก็จะอธิบายยังไงดีอะแต่ คือผมใช้มาก็ส่วนมากจะใช้ของอันนี้ เพราะสองอันนี้มันจะหายากนิดนึง มันจะ drop ยากๆหน่อย ถ้าฝึกก็แนะนำให้ฝึกตัวนี้นะครับ basic นี่ตัวนี้ มันก็จะง่ายสำหรับเรา ส่วน ตัวนี้หาจากไหนเหรอครับ ก็คือหาจากในกล่อง Safety Pin Box นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกัน แล้วก็มา craft เป็น Lockpick แบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน Screwdriver มันจะมี Screwdriver เล็กนะครับ Small นะครับ ก็คือ small screwdriver อันเล็กก็คือ 3/3 อันสีแดงเนี่ย ส่วนอันใหญ่ก็คือ 40/40 screwdriver ธรรมดานะครับ ก็คืออันใหญ่สุด ถ้าได้สีเหลืองมาก็ดีครับ มันได้เยอะเยอะกว่าอันนี้ อันนี้ก็จะเปลืองพื้นที่กระเป๋าหน่อย การใช้งานถามว่าแตกต่างกันไหมเหรอ ผมว่า มีค่าเท่ากัน มันไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ แตกต่างกันที่เก็บได้เยอะ เก็บได้น้อย แค่นั้นเอง ส่วนตอนนี้ ระดับต่อมา ผมก็อธิบายเรื่องกุญแจกับ screwdriver lockpick หมดแล้วนะครับ ก็คือส่วนผมจะงัดให้ดูนะครับ ผมได้ล็อก 3 ประตูนี้ ก็คือ ประตูนี้ก็คือกุญแจไม้นะครับ หรือว่ากุญแจสนิมนั่นเอง basic ส่วนประตูนี้ก็ advance นะครับ ก็คือกุญแจเงิน ส่วนประตูนี้ก็กุญแจทอง ผมจะใส่อย่างละ 3 ดอกหมดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเทคนิคผม มันจะดีต่อท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูเลย วิธีการ งัดนะครับ ก็คือกด F เราถือเรามี screwdriver ในตัวกับ lockpick นะครับ กด F ที่ประตูครับ มันจะขึ้นอันนี้มาให้เรากด spacebar 1ทีนะครับ ถ้าเรากด F ค้างเงี้ย มันจะหักเลยนะท่านผู้ชม ถ้าเรากดย้ำนะครับ เป็นย้ำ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 แล้วก็เลื่อนเมาส์หาช่องครับ ก็คือเห็นปะ ย้ำย้ำย้ำหาช่อง ถ้าเราหาไม่เจอมันก็จะแตก เนี่ยถ้าเราเจอแล้วเราต้องมาขยับเมาส์อีกนะครับ ก็คือมาขยับเมาส์หาเหลี่ยมให้มันไปได้อะก็คือให้มันหมุนต่อไปได้ครับ เอาง่ายๆ พยายามปรับเมาส์ให้ช้าที่สุด ส่วนผมปรับเมาส์ยังไง นี่ครับ ไปที่ Control เลยครับ เลื่อนไปที่เมาส์ นี่ครับ ผมจะปรับมาอยู่ที่ 0.03 แล้วกัน ประมาณนี้ ก็ง่ายๆครับ ปรับให้มันช้าครับ มันจะได้ ประสาทสัมผัสคือว่ามันจะได้ไม่หลุดล็อกอะถ้าเมาส์ไวเกินปุ๊บ มันจะอย่างเงี้ยครับ ปุ๊บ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 อย่างงี้เลย มันก็จะไม่ลงล็อกเห็นปะ เราจะเลื่อนไม่รู้จังหวะ แล้วแต่คนชอบอีกแล้วครับ ถนัดยังไงก็ปรับอย่างนั้น ส่วนผมถนัดช้านะ ก็คือมาปรับช้าๆ เดี๋ยวผมจะลองงัด ดอกไม้ให้ดูนะครับ ก็คือกุญแจไม้นั่นเอง เริ่มเลยนะครับ มันก็จะหาช่อง ขยับเมาส์ยังไงก็ได้ครับ ให้มันไปต่อให้ได้อะ ลืมบอกอีกอย่าง เวลางัดให้ปรับเป็นมุมมองบุคคลที่1นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงมันแตกต่างกันยังไง มุมมองบุคคลที่1กับ มุมมองบุคคลที่3 อันนี้บุคคลที่3นะครับ เห็นปะ เสียงกุญแจมันก็จะเบา มันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กเบา เวลาเราเลื่อนเมาส์ไป ก็คือเอาง่ายๆเราเลื่อน เวลามันไม่ตรงล็อกอ่ะ มันจะดังเบามาก เราจะไม่รู้ไง แต่ถ้ามุมมองบุคคลที่1 เห็นไหมครับ เสียงมันก็จะดังกว่าเดิม เสียงกุญแจ มันก็จะไอ้นี่ มันก็จะฟังชัด ถ้าเราไปไม่สุดปุ๊บ มันดังกึกกึก เราก็ขยับเมาส์ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะงัดให้ดูแล้วกัน การงัดต้องใจเย็นๆนะครับ บางคนหัวร้อน ฝึกงัดอยู่หัวร้อนอย่างเงี้ย ไม่ออกสักที ยากจังวะ พยายามครับ พยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แก้ว นี่ครับ งัดไปเลย เราก็เลื่อนหาครับ หาช่อง เห็นปะ ให้มันไปต่อให้ได้ แต่ปกติมัน4ทีมันจะแตก มันจะแตกก็คือ ล็อกพิกเราจะแตก มันจะหักนะครับ มันก็จะเปลืองหน่อยนะ สำหรับมือใหม่ๆ ที่ฝึกงัด นะ มันจะยากนิดนึง เห็นไหมครับ กุญแจไม้ มันก็จะ อันนี้คือระดับง่ายสุดนะ ถ้าเราบิดเมาส์ผิดอ่ะ มันก็จะ ดังแก๊ก หัก แก้ว นี่เห็นไหม มันก็จะ ถ้าเราบิดถูกปุ๊บ มันก็จะกรึบของมันเองเลย ค่อยๆกดครับ F กดนับในจังหวะในใจครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 อย่างเงี้ยครับ นี่ออกไปแล้วครับ2ดอก นี่ครับ ออกแล้ว3ดอก ก็จะโอเพนเห็นไหมครับ ส่วนอันนี้กุญแจไม้ระดับง่ายนะครับ ก็คือกุญแจไม้ระดับง่ายสุดนะครับ ส่วนกุญแจเงิน นี่ประตูนี้กุญแจเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะลองงัดให้ดู เหมือนกันครับ ทำเหมือนกุญแจไม้เลย หาช่อง ช่องมันก็จะเล็กลง เห็นปะ มันก็จะกรึบ เวลามันได้มันก็ปรึ๊ด เสียงมันจะดังเพราะมากเลยนะ เวลาได้อะ ผมใส่อย่างละ3ดอกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมงัด ให้หมดเลย ถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่อยากทำให้ทุกคนดูครับ เผื่อทุกคนจะได้เข้าใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ให้ผมมีแรง บันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ เสียงก็ดังกรึบ เสียงเพราะ นี่ โอเพนแล้วครับ คราวนี้ เห็นไหม มันก็จะเปิดได้เลย งัดหมด3ดอกก็เปิดได้ แต่ปกติมันจะมีไฟฟ้านะครับ ก็คือเนี่ยฮะ ช่องใส่ไฟฟ้า เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ข้างหลัง อธิบายท้ายคลิปแล้วกันว่าไฟฟ้าเราควรจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ก็คือ สดๆ ด้นสดๆไปก่อนนะครับ ไม่มีไฟฟ้า แบบธรรมดา อันนี้เห็นไหมครับ กุญแจทองมันก็จะช่องมันก็จะเล็ก ก็คือช่องหาช่องครับ การหาช่องมันก็จะเล็กลง เราก็ต้องพยายามเลื่อนเมาส์ให้มันถี่ขึ้น จับจังหวะเอาครับ แต่ถ้าฝึกฝนบ่อยๆ มือมันจะไปเองนะ เห็นไหมครับ มันก็จะดังกรึบ นี่เห็นไหมครับ ออกไปแล้วครับ1ดอก เหลืออีก2ครับ เวลาครับมันทำให้เรากดดันเห็นไหม มันมีเวลา3วิ 4วิ มันทำให้เรากดดัน แล้วถ้ากระตุกอะครับ ถ้ากระตุกก็มีผลเหมือนกันนะครับ ถ้าสมมุติคอมเรากระตุกเงี้ย งัดไปกระตุกอะไรเงี้ย เราจะเสีย screwdriver ฟรีๆเลยนะ ผมก็ไม่ได้งัดเทพอะไรหรอกครับ ก็คืออธิบายให้ทุกคนพอเข้าใจ ว่าการงัดมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ แก้ว มันก็จะกิน fame point ไปทีละหนึ่งนะครับท่านผู้ชม พยายามฟาร์ม fame point ให้มันเยอะๆครับ เวลาถ้าเราจะเป็นสายงัดของจริงนะ นี่เห็นไหมมันก็จะ open แล้วท่านผู้ชม ผมก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับ ก็คืองัดมันบางทีเราไม่ได้เซียน เราไม่ได้แบบ ฝีมือระดับเทพอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องค่อยๆไปนะครับ ตู้ไฟฟ้านะครับ ก็คือ หลักๆแล้วมันจะมีไฟฟ้าอยู่ เราจะเข้าอย่างไง แล้วกันไฟฟ้าอย่างไงนะครับ มันจะมีถุงมือนะครับ เห็นไหมครับ ถุงมือก็ เป็นถุงมือกันไฟฟ้านะครับ มันแต่ก่อนมันซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวนี้มันซ่อมไม่ได้แล้ว ก็ไฟฟ้ามันจะช็อตเท่าไหร่ เลเวล3 เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ ถามว่าถุงมือมันกันไฟฟ้าได้ไหม มันกันได้นะครับ เราก็จะไม่เจ็บ เวลาเรางัด ถ้าเราถอดถุงมืองัดอ่ะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะช็อตปุ๊บ เราก็จะเจ็บ เห็นไหมครับ เลือดก็เหลือ 99 ละตอนนี้ ส่วนแล้วถ้าเราใส่ถุงมือ งัดปุ๊บ เห็นไหมครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ไม่ลดนะครับ ถุงมือเราก็จะลดแทน ลดเปอร์เซ็นต์แทน เห็นไหมครับ ลด 3% นะ เดี๋ยวเราเริ่มงัดกันเลยดีกว่าครับ นี่ เอาละครับ 1 ดอก ผมจะใส่กุญแจเงิน กุญแจไม้ กุญแจเงิน แล้วก็กุญแจทองนะครับ นิดเดียวครับ นิดเดียว เอาละครับ 2 ดอก ส่วนกุญแจทอง เกือบออกแล้วอะ เกือบแล้วครับท่านผู้ชม นี่ โอเพนละ เห็นไหมครับ ส่วนถุงมือดูถุงมือครับ เหลือ 34% นะครับ เกือบไหม้ ก็ประมาณนี้ครับ การงัด ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ จะมาบอกเทคนิคการลงบังเกอร์แล้วกันนะครับ ถ้า ใครอยาก ชมกดติดตามมาเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ